เรียนต่อเหรอ แม่ไม่มีปัญญาหรอก
อุ้ยขอโทษครับพี่
อืม อย่าให้ปัญหาทุนทรัพย์มาเป็นกะลาครอบโอกาสการศึกษา มาอยากเรียนต่อกยศจัดให้ สมัครที่เว็บไซต์กยศ หรือโทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด
เรียนต่อเหรอ แม่ไม่มีปัญญาหรอก
อุ้ยขอโทษครับพี่
อืม อย่าให้ปัญหาทุนทรัพย์มาเป็นกะลาครอบโอกาสการศึกษา มาอยากเรียนต่อกยศจัดให้ สมัครที่เว็บไซต์กยศ หรือโทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด